AIS eSport โดยบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือ AIS ก้าวสู่การเป็นผู้นำตัวจริงของ อีสปอร์ต Community ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยการเปิดให้บริการ AIS eSports Studio at AIS SIAM Community เกมเมอร์ใจกลางเมือง 24 ชั่วโมง AIS eSports Studio Community เกมเมอร์สุดล้ำแห่งใหม่ล่าสุดตั้งอยู่ที่ AIS SIAM ชั้น 4 สยามสแควร์ซอย 7 พร้อมแล้วที่จะมอบประสบการณ์ให้เกมเมอร์ได้สัมผัสขุมพลังการเล่นเกมที่เหนือกว่าตลอด 24 ชั่วโมงจากโครงข่ายอัจฉริยะ AIS 5G และโครงข่ายบรอดแบนด์ไฟเบอร์ความเร็วสูง นอกจากนี้เหล่าเกมเมอร์ยังจะได้สัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมที่พิเศษจากความร่วมมือของ AIS กับพันธมิตรในวงการเกมทั้ง Secret Lab Samsung Synnex โลกา และ Sony ที่ขนทัพสุดยอดเทคโนโลยี gaming PC คอนโซลและอุปกรณ์ gaming gear ที่ดีที่สุดและทันสมัยที่สุด
นะคะเราในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนนะคะในเรื่องของการส่งเสริมให้ประเทศไทยนะคะเป็น e-sport Hub นะคะของ Southeast Asia นะคะแล้ววันนี้เราได้เปิด AIS eSport Studio นะคะที่ AIS SIAM นะคะเป็นแห่งที่2นะคะโดยที่เราได้จัดเต็มในเรื่องของ Gaming PC นะคะรวมไปถึงคอนโซลเกมนะคะแล้วก็ Gaming Gear นะคะที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะเราจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาเป็นต้นไปนะคะก็ขอเชิญทุกๆท่านนะคะได้มาสัมผัสประสบการณ์พิเศษที่นี่นะคะบอกว่าที่นี่นะคะเรื่องแรกเลยก็คือว่าเรื่องของคอมพิวเตอร์นะคะ PC นะคะแล้วก็ส่วนที่เพิ่มเติมก็คือเรามีส่วนที่เป็น PlayStation Flagship นะคะรวมไปถึง Gaming Gear ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของประสบการณ์พิเศษนะคะรวมไปถึงโต๊ะเก้าอี้นะคะที่มาจาก Secret Lab นะคะก็เป็น Gaming Chair นะคะ Gaming ที่เป็นโต๊ะนะคะที่เป็นระดับของ Professional World Class นะคะเขาใช้งานกันนะคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมา AIS เดินหน้าเติมเต็ม Ecosystem ทั้งการเป็น brand sponsorship สนับสนุนการจัดการแข่งขัน อีสปอร์ต และล่าสุด AIS ได้ยกระดับอีกขั้นสู่การเปิด AIS eSports Studio at AIS SIAM eSport Community 24 ชั่วโมงให้เป็นแหล่งรวมสุดยอดประสบการณ์ที่ดีที่สุดและทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้แนวคิด Ultimate Gaming Experience แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็น The Best Network สุดยอดประสบการณ์การเล่นเกมบนโครงข่ายดีที่สุดที่แรกที่เดียวด้วยโครงข่ายบรอดแบนด์ไฟเบอร์ระดับ 5,000/5,000 เมกะบิต per sec ที่มีความเร็วแรงเสถียรไม่ lag โชว์ความหน่วงต่ำที่ระดับ 3 มิลลิวินาที พร้อมสุดยอด AIS 5G และ Wi-Fi 7 ที่ตอบโจทย์ทุกการเล่นเกมเร็วแรงไหลลื่นไม่มีสะดุด และสุดยอดเทคโนโลยี gaming PC คอนโซลและอุปกรณ์ gaming gear ที่ดีที่สุดจาก partner ชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกในไทยกับการเปิดให้บริการเกมคอนโซล PlayStation 5 สัมผัสประสบการณ์แบบ Exclusive ทั้งเกมจาก Sony ที่มากที่สุดและอัปเดตออกใหม่ล่าสุดรวมทั้งยังเป็นโชว์รูมสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อเครื่องเล่น PlayStation 5 อีกด้วย และในโอกาสพิเศษเพื่อฉลองการเปิดตัว AIS eSports Studio at AIS SIAM สายเกมเมอร์สามารถมาใช้งานได้ฟรี 2 ชั่วโมงแรกตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 31 ธันวาคม 2566 นี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง Facebook AIS eSport ทั้งนี้ AIS eSports Studio at AIS SIAM ยังเป็นการสอดคล้องกับแนวคิด Ecosystem Economy ในการสนับสนุนการเติบโตและเติมเต็มโอกาสใหม่ๆ ร่วมกับพาร์ทเนอร์ นำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศให้มีความแข็งแกร่งและเติบโตอย่างยั่งยืนในที่สุด